เอาละครับขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับเรามาวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำปี 2568 กันผมให้ราศีกรกฎกับราศีมังกร นะครับเป็น2ราศีที่ค่อนข้างที่จะชิลมากในปี 2568 แต่ชิลกว่าก็คือราศีชิลที่สุดคือราศีกรกฎนั่นแหละถามว่าทำไมผมถึงยกให้ราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ชิลที่สุดสบายนะครับเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยท่านได้ผ่านเกณฑ์ของนะครับคาดเคราะห์ในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงประมาณปี 6566 นั่นแหละหรือบางท่านนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเจอเรื่องแย่ๆในช่วงประมาณปี 63 เป็นต้นมา 63 64 5 นะครับ 63 64 65 ก็จะเจอเรื่องแย่ๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการนะครับแต่พอเข้าช่วงสักประมาณผ่านจากกลางปี 66 เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันชาวราศีกรกฎเนี่ย ถือว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะชิลมากๆเป็นราศีสบาย 67 นี่ก็สบายนะครับสบายขึ้นโดยเฉพาะ 67 เนี่ยเพราะว่าการงานของคุณก็ไม่ได้มีปัญหามากเหมือนช่วงที่ผ่านมาในเรื่องความรักท่านมีเกณฑ์การหย่าร้างเลิกราแยกทางกับคนรักหรือ หย่าร้างกันในความรู้สึก นะครับหย่าร้างในความรู้สึกแปลว่าอะไรแปลว่าอาจจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนี่แหละแต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกับการเป็นสามีภรรยา เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่อยู่ด้วยกันเพราะลูกนะครับอยู่ด้วยกันเพราะลูกอยู่ด้วยกันเพราะมีเหตุแห่งความจำเป็น แต่ความรู้สึกที่มีต่อกันนั้นไม่เหมือนเดิมอยู่กันแบบเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักนั่นจะเป็นเพราะว่าสามีของท่านหรือภรรยาของท่านไปนอกใจไปมีชู้ นะครับทำให้ท่านเกิดความรู้สึกที่ว่าผิดหวังเสียใจแต่จะหย่าก็หย่าไม่ได้แบบนี้ก็มีเหมือนกันนั่นคือเรียกว่าหย่าร้างกันในความรู้สึกความรักไม่ราบรื่นไม่สมหวัง เป็นช่วงที่ค่อนข้างมีปัญหานะครับมากๆโดยเฉพาะเรื่องของความรักแต่ในปัจจุบันเนี่ย67แล้วก็ปีหน้า68เป็นปีที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีกรกฎดีในแง่ไหนบ้างนะครับอย่างเช่นในช่วงประมาณ ตั้งแต่กลางปี66 67นะครับจนถึง67เนี่ยท่านมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศสำหรับชาวราศีกรกฎนะการงานมีความคืบหน้ามีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ นะครับ ลากยาวจนมาถึงปัจจุบันเลยดังนั้นราศีกรกฎจึงบอกว่าเป็นราศีที่ชิลมาตั้งแต่ช่วงสักประมาณ ตั้งแต่กลางปี 66 จนถึงปัจจุบันละได้ตัดขาดในความรู้สึกได้เริ่มเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆปัจจุบันก็ถือว่ายังดีอยู่ในช่วงปี 2568 ก็ยังเป็นปีที่ถือว่าดี สำหรับเจ้าชะตาราศีกรกฎนะครับเพราะว่าอะไรเพราะเรื่องงานของท่านก็ไม่ได้มีปัญหา นะครับไม่ได้มีปัญหาในที่นี้แปลว่าไม่ได้มีปัญหาหนัก ถึงระดับที่ทำให้ท่านต้องออกจากงานเปลี่ยนงานย้ายงานหรือมีปัญหางานที่ทำให้เกิดการแก้ไขไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไม่มีแบบนั้น ไม่ได้มีเกณฑ์สูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือคนที่รักในครอบครัวไม่ได้มีเกณฑ์ ในเรื่องของ รายรับที่ลดลง นะครับรายรับของท่านก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกตินะครับแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงบางเดือนแหละนะครับในรอบ12เดือน ที่การเงินของท่านตกลงซึ่งจะเป็นแบบนี้เกือบทุกคนที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับจะตกอยู่ช่วงประมาณ3เดือนสิงหาธันวากุมภานะครับก็จะเป็นช่วง3เดือนเนี่ยของชาวราศีกรกฎที่การเงินของท่านมักจะตกลง นะครับเป็นประจำเป็นแบบนี้เกือบทุกๆปีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ได้อยู่นะครับได้อยู่ ราศีกรกฎจึงเป็นราศีที่ชิลมากๆนะครับความรักต้องแยกเป็น2ส่วนสำหรับคนโสดท่านมีเกณฑ์ได้เจอนะครับท่านจะมีเกณฑ์ได้เจอคนรักได้เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตมีอยู่บางช่วงบางเดือนของปี68นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆไปไล่ดูกันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมีคู่อยู่แล้วนะฮะ ถ้าท่านสามารถประคับประคองความรักให้ผ่านช่วงเกณฑ์การหย่าร้างมาได้ นะครับสำหรับคนที่แต่งงานนะผมลืมบอก ถ้าเกิดท่านสามารถประคับประคองผ่านจากช่วงเกณฑ์ของการหย่าร้างได้มาจนถึงปัจจุบันสถานการณ์ความรักของท่านนะครับอาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะในความรู้สึกของท่านแต่ก็ยังสามารถทนอยู่ไปได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพและความรู้สึกที่มันกัดกร่อนจนทำลายสุขภาพของท่าน อันนี้เป็นจุดที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีกรกฎที่ แต่งงานแล้วนะครับแต่งงานแล้วส่วนท่านที่หย่าร้างนะครับก็จะไปเข้าเกณฑ์คนโสดก็คือมีคน เข้ามานะครับมีคนเข้ามาบางช่วงบางเดือนของในปี68ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูดีกว่านะครับไล่ดูดีกว่า ว่าในปี68เนี่ยชาวราศีกรกฎถ้าดูจากมุมมองของดาวใหญ่ทั้ง3ดวงก็คือพระฤหัสราหูและพระเสาร์เนี่ยจะส่งผลอะไรกับชาวราศีกรกฎบ้างในช่วงปี 2568 ทั้ง3ดาวเนี้ยพระฤหัสราหูและพระเสาร์จะโคจรยกย้ายนะครับราศีในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเดือนเดียวเลยของปี68นะฮะแล้วก็เป็นจะบอกว่าเป็นเดือนที่พิเศษมากๆที่มีดาวใหญ่ถึง3ดวงย้ายกันในเดือนเดียวซึ่งมันจะไม่ค่อยเจอแบบนี้บ่อยครั้งนักหรอก นะฮะดังนั้นจึงเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญใน ทั้ง 12 ราศี แต่ถามว่าราศีกรกฎจะได้รับผลกระทบจากการย้ายราศีของพระราหูไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ได้รับผลกระทบมาก นะครับ ไม่ได้รับผลกระทบมาก เพราะว่าราหูโคจรจากราศีมีนไปเข้าราศีกุม ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในราศีกุม พอเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีในราศีกุมเนี่ย นะฮะ ก็เข้าตำแหน่งที่เป็นมรณะในดวงชะตา ปัญหาจะไม่ได้หนักเหมือนคนที่โดนราศี ปัญหาจะไม่หนักเหมือนราศีกุม ราศีสิงห์นะครับ ราศีพิจิก ราศี พฤษภ แต่ราศีกรกฎจะได้รับผลกระทบจากการย้ายของพระราหูในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เนี่ย ในแง่มุมของการเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตใจ เช่น การเป็นโรคเครียด การเป็นโรคซึมเศร้า นะครับ การเจ็บป่วยสุขภาพทางกายต่างๆ เป็นจุดที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงปี 2568 ลากยาวไปอีก 18 เดือน ไปอีก 18 เดือนก็ไปหมดเมื่อไหร่ นับตั้งแต่ โทษนะครับ นับตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 2568 นะครับ ไปพ้นเลยเนี่ย ก็จะช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน 2569 ประมาณปีครึ่งที่ราหูเนี่ยจะอยู่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกุมและทำมุมเรื่องสุขภาพเกณฑ์การเจ็บป่วยกับคนที่อยู่ในราศีกรกฎ ดังนั้นในช่วงปี 68 นะครับ ผมแนะนำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยท่านควรจะนะครับซื้อประกันสุขภาพตีเผื่อเอาไว้ นะครับ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้ ประกันสุขภาพมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อผ่านจากช่วงเดือนพฤษภาคมไปแล้ว อันนี้ผมทำนายแบบภาพกว้างนะครับ ไม่ได้เจาะลงลึกในองศาของลัคนาแต่ละท่านที่อยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งมันก็จะมีมุมและมีดาวที่แตกต่างกันไปอีกนะครับ อันนี้คือในภาพรวมกันก่อน แต่หลักๆแล้วเรื่องสุขภาพท่านมีเกณฑ์ได้เจอนะครับ 2นะครับ ท่านควรจะตรวจสุขภาพตั้งแต่ต้นปีนะครับ ดูว่าการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพของท่านมีอะไรบ้าง สำหรับคนที่ทำงานที่มีความเครียดสูง ผมแนะนำให้ไปทำแบบทดสอบสุขภาพจิตของกรมสุขภาพจิตอะว่าตอนนี้ท่านมีระดับความเครียดถึงระดับไหน หรือมีความเสี่ยงต่อการเข้าขั้นโรคซึมเศร้า หรือ Burnout Syndrome หรือว่า Brain Fog อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ที่เป็นภาวะ การอ่อนล้าภาวะอ่อนเพลียทางสมองอะไรของท่าน ที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้ในช่วงปี 68 สุขภาพของท่านสำคัญที่สุด ในช่วงตั้งแต่ประมาณพฤษภา 68 นะครับ จนถึงประมาณปลายเดือนสิงหาคม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ย้ายอยู่ราศีมีนประมาณ 4 เดือน พอย้ายอยู่ที่ประมาณ 4 เดือนเนี่ย ผมถึงบอกว่าในเรื่องของคู่ครองคนรักที่ติดขัดที่ติดไว้เมื่อตอนต้นที่บอกว่าช่วงไหนจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครองคนรัก ก็อาจจะเป็นช่วงนี้แหละ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา 4 เดือนนี้ 4 เดือนนี้ที่พระเสาร์ที่เกี่ยวเนื่องกับภพคู่ครองความรักไปอยู่ในภพสุภะเดือนชะตา ท่านก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของโอกาสที่จะได้พบเจอคนรัก โอกาสที่จะ เรียกว่าความสัมพันธ์ด้านความรักสำหรับคนที่ยังปล่อยวางไม่ได้ นะครับก็อาจจะมีเกณฑ์การฟื้นฟูความสัมพันธ์กลับมาดีในช่วง 4 เดือนนั้นพอผ่านจากช่วงเดือนสิงหาคมไปพระเสาร์นี่รักราศีกุมมาก อยู่ เห็นราหูมาอยู่ในเรือนตัวเองก็อยากจะกลับมาอยู่เป็นเพื่อนสองดาวนี้เป็นดาวคู่มิตรกัน นะครับเป็นคู่มิตรคู่โจรก็ย้อนกลับมาอยู่ที่ราศี กุมนะครับไปอยู่ที่ราศีกุมจับคู่กับพระราหูอยู่ด้วยกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยเกณฑ์ความรักอะไรต่างๆก็ของชาวราศี กรกฎก็จะตกลง ก็จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพเข้ามาแทน และนะครับสำหรับคนที่มีแฟนนะครับหรือยังอยู่กับสามีอยู่กับภรรยานะครับ คนรักของท่านนะครับอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามาพร้อมๆกับตัวท่านนั่นแหละ นะครับดังนั้นเป็นปีที่ทั้งคู่คนที่มีคู่รักตัวท่านเองและคนรักควรจะไปตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพไว้เต็มที่ นะครับมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเข้ามาเยอะ อันนี้คือจุดสำคัญ นะฮะ ทีนี้ ดาวพฤหัสหลัก ดาวพฤหัสจะโคจรยกย้ายจากราศีพฤษภนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ยนะครับในช่วง 13 พฤษภาคม 2568 นะครับย้ายมาอยู่ในช่วง พฤษภา 2568 ทำมุมนะครับเบียนลัคนาในของชาวราศีกรกฎ นะครับพฤหัสนี้มาจากอะไรพฤหัสนี้มาจากภพอริพฤหัสนี้มาจากภพสุภะในดวงชะตานะครับดังนั้นถามว่าในช่วงปีหน้า ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศ เหมือน ในช่วงปีที่ผ่านมาไหมตอบว่าไม่ นะครับตอบว่าไม่ได้มีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศบ่อยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับท่านที่เดินทางไปกลับก็จะมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศน้อยลงหรือถึงไม่ได้เดินทางเลย นะครับถึงไม่เดินทางเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตาม ในเรื่องหน้าที่การงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะต้องโชว์ฟอร์มของตัวเองให้มากขึ้นโชว์ฟอร์มแปลว่างานใดๆก็ตามเนี่ยท่านต้องช่วยเหลือตัวเองในการทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จเพียงลำพัง นะครับจะไปร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ละ เพราะว่าตัวของเขาเองก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีพฤหัสอยู่ในตำแหน่งเบียนหลังแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะถือว่ายังมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนให้ความช่วยเหลืออยู่จะเป็นแบบนี้ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม68จนถึงช่วงประมาณเดือนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตุลาไหม3 เดือนสุดท้ายของปี68สักครู่นะครับ ใช่ นะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม ปลายเดือนช่วงประมาณ 23 ธันวา จะเป็น 3 เดือนที่ พฤหัสโคจรวิกลคติคือเดินเร็วนะครับคือเดินเร็วเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎ ช่วงระยะสั้นๆ 3 เดือน นะครับส่งคุณในเรื่องงานดังนั้นถ้าเกิดว่าถ้าเจ้าชะตาชาวราศีกรกฎอยากจะถามว่า ในปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหม นะครับความก้าวหน้าเรื่องหน้าที่การงาน หรือจะเปลี่ยนงานย้ายงานในช่วงเดือนไหนผมตอบอยู่2ช่วงนะครับช่วงแรกคือก่อนเดือนพฤษภา 2568 กับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี68ก็คือช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม นะครับเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่ท่านสามารถเปลี่ยนงานย้ายงานได้ นะครับเป็นช่วงเวลานั้น มีเกณฑ์ที่จะหางานได้นะครับมีเกณฑ์ที่ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม อันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ ในเรื่องของดาวพฤหัสนั้นดาวพฤหัสเนี่ยยังถือว่ายังให้คุณในดวงชะตากับชาวราศีกรกฎอยู่แม้ว่าจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นวินาศในดวงชะตาก็ตามมีจุดอะไรบ้างที่อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีกรกฎนอกจากเรื่องสุขภาพนะ ก็คือการ มีอยู่ของพระอังคาร นะครับการมีอยู่พระอังคารนี่ผมเป็นสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุด นะครับ แม้ว่าพระอังคารดวงนี้เนี่ยนะครับจะโคจรมาจากเรือนการงานจะโคจรมาจากภพปุตตะในดวงชะตานะครับแปลว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับในช่วงปัจจุบันเนี่ยเดือนธันวาคม67เนี่ยพระอังคารยังอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับแล้วก็จะมีเกณฑ์การ เดินโคจรถอยหลัง ในช่วงประมาณเดือนมกราคม แล้วก็ยังโคจรกลับมาที่ราศีกรกฎอีกเดือนเมษายน2568นะครับ ดังนั้นเนี่ยการโคจรเดินหน้าถอยหลัง ซึ่งกินคาบเกี่ยวระยะเวลาเกือบครึ่งปีเนี่ย มาทำมุมในราศีกรกฎเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะ อาจจะมีเรื่องงานเข้ามามากอาจจะมีในเรื่องของโปรเจกต์โครงการต่างๆเข้ามามากขึ้นมีงานเข้ามามากขึ้นงานเข้ามาในที่นี้มันหมายถึงงานที่ดีนะไม่ใช่งานเข้าที่แบบในรูปแบบของปัญหาไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มีงาน โปรเจกต์เข้ามาได้รับความไว้วางใจอยู่บ้างเข้ามามากขึ้น นะฮะแต่ด้วยความที่ราศีกรกฎเนี่ย เป็นหนึ่งในราศีที่อยู่ใน เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ของอัมพุ อัมพุก็คือสัตว์น้ำ นะครับอยู่เป็นราศีของสัตว์น้ำแล้วราศีสัตว์น้ำเนี่ยจะต้องระมัดระวัง เกณฑ์คาดเคราะห์เป็นพิเศษในบางท่านนะ ไม่ใช่ทุกท่านนะครับ ต้องไปเช็คดูว่าในปีนั้นเนี่ยพระอังคารโคจรเข้าลัคนาในแล้วมีตำแหน่งเป็นกาลีจรหรือเปล่า นะครับไม่นับกาลีเดิมนะนับกาลีจรก็พอถ้ากาลีเดิมปุ๊บเนี่ยนะครับคนเกิดวันพุธเนี่ยซวยที่สุดเลย นะครับเพราะวันพุธมีดาวอังคารเป็นกาลีนะครับตามทักษะ ของทางโหราศาสตร์ไทยดังนั้นขอให้นับกาลีจรอย่างเดียวก็พอ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเครียดกันนะครับ ต้องดูว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับจนถึงช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม68เนี่ยเดี๋ยวพฤษภาอีกแล้วพฤษภานี่เป็นเดือนที่พีคจริงๆนะครับจนถึงช่วงพฤษภา68เนี่ยพระอังคารท่านเป็นกาลีจรหรือเปล่า ถ้าเป็นกาลีจรนะครับอันนี้ผมบอกล่วงหน้าท่านไปหาเช็คเอาหรือจะมาเช็คกับผมก็ได้ นะครับถ้าอังคารเป็นกาลีจรผมแนะนำให้ท่านนะครับทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งจะทำบุญตามโรงพยาบาลนะครับจะทำบุญในวัดวาอารามนะครับ ที่ท่านศรัทธาได้ไม่มีปัญหา แก้เคล็ดนะครับด้วยการบริจาคโลหิตทำฟันขูดหินปูนต่างๆหรือทำให้ตัวเองเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่เป็นการเจ็บตัวในทางที่ดีได้ทำบุญกับพวกโรงพยาบาลมูลที่ปอเต็กตึงนะครับไม่ต้องปอเต็กตึงก็ได้เอาเป็นมูลที่ร่วมกตัญญู ใกล้ๆบ้านท่านนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับเพื่อ เลี่ยงเกณฑ์คาดเคราะห์ที่เข้ามาจากพระอังคารที่ส่งผลในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ อันนี้ซีเรียส นะครับต้องดูว่าเป็นกาลีจรหรือเปล่า นะครับรวมทั้งถ้าเกิดท่านจะขับรถ ไปไหนก็ตามเนี่ย ผมแนะนำนะครับให้ระวัง นะครับให้ระวังในเรื่องของการขับรถขับราไปบ้าง มีปัญหากับใครไม่ได้ เดือนธันวาจนถึงพฤษภา2568เป็นช่วงที่ท่านต้องระวังตลอดจากพระอังคารที่เข้ามากลุ่มลัคนาของชาวราศีกรกฎ ต้องไปเช็คดูว่าเป็นกาลีจรหรือเปล่า นะครับแต่เนี้ยผมดูในภาพรวมกว้างๆไม่สามารถบอกได้ว่า คนที่เกิดในปีไหนวันไหนที่จะเป็นกาลีจรนะครับเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับต้องไป ผูกดวงชะตาดูกัน อ่ะทีนี้ต่อมา ในเรื่องการเงินบ้าง การเงินของชาวราศีกรกฎนะครับยังถือว่ามีเกณฑ์ที่เดินหน้าที่ดีอยู่นะครับมีเกณฑ์เดินหน้าที่ดีอยู่นะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับไม่ขาดมือ แล้วก็มีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับการงานนะครับมีเกณฑ์ความก้าวหน้ามากขึ้น ในเรื่องของมิตรสหายนะครับในเรื่องมิตรสหายอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่ายังมีเกณฑ์ที่มิตรสหายให้ความช่วยเหลือหนุนหลัง ในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎอยู่ เรื่องครอบครัวนะครับครอบครัวชาวราศีกรกฎเนี่ยไม่ได้มีเกณฑ์สูญเสีย ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่รักในครอบครัว นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ นะครับในเรื่องบุตรหลานอะไรเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากบุตรหลานเข้ามามากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ ในเรื่องของอริศัตรูนะอริศัตรูไม่สามารถทำอะไรกับชาวราศีกรกฎได้ในช่วงปี 68 นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าท่านจะไม่มีนะ ท่านมีแต่ศัตรูทำอะไรท่านไม่ได้มากนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ความรักนะครับ มีเกณฑ์การเจอคู่ครอง คนโสด มีเกณฑ์การคนโสดคนหย่าร้างผมใช้สองคำนี้ คนโสดกับคนที่เพิ่งหย่าร้าง มีเกณฑ์ได้เจอคนรักที่ดีที่ใช่ ในช่วงประมาณกลางปี 2568 นะครับ กลางปี 2568 ส่วนคนที่มีคู่แล้ว หรือยังอยู่กับสามีอยู่กับภรรยานะครับ อยู่กับคนรักของท่านนะครับ ต้องระมัดระวังเกณฑ์การคนรักมีเกณฑ์การเจ็บป่วยนะครับ เข้ามานะครับ ยังต้องระวังอยู่นะครับ เกือบตลอดทั้งปีของ 2568 นะครับ รวมทั้งเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองเนี่ยของชาวราศีกรกฎก็อยู่ในจุดที่ต้องระวัง นะครับ ในเรื่องเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศ ชาวราศีกรกฎในช่วงปีหน้าไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ คนที่มีแผนเดินทางต่างประเทศอาจจะมีเหตุต้องเลื่อนต้องยืดเยื้อออกไป ในขณะที่คนที่ต้องเดินทางต่างประเทศไปกลับบ่อยก็จะเดินทางน้อยลงถึงขั้นไม่ได้เดินทางเลย อาจจะเป็นด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะไรก็อาจจะมีส่วนด้วยนะครับ ในเรื่องการงานเดินหน้าดีนะครับ ในเรื่องโชคลาภตอนนี้ไม่ค่อยมีละนะครับ ไม่ค่อยมีละ แต่อาจจะมีบางเดือนที่ถูกบ้าง แต่ท่านก็ต้องไปเช็คกันเอานะครับ ไปเช็คกัน ดังนั้นในภาพรวมของชาวราศีกรกฎเนี่ย ผมมองว่า เป็นเดือนเป็นปี 68 นะครับ ยังเป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎอยู่ ยกเว้นในเรื่องของ ความรัก ยกเว้นในเรื่องของการที่พระอังคารจะเป็นการีจร ในพื้นชะตาของชาวราศีกรกฎแต่ละท่าน ซึ่งไม่เหมือนกัน อันนี้ต้องแยกกันต่างหาก นะครับ ก็รบกวนว่าใครที่ได้ฟังคลิปเนี่ยลองไปเช็คดูนะครับ แต่นอกนั้นในเรื่องของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตต่างๆของชาวราศีกรกฎเนี่ย ยังอยู่ในจุดที่ ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปได้เรื่อยๆ ดวงชาวราศีกรกฎอาจจะไม่ดีเท่าชาวราศีเมษที่โดดเด่นเรื่องการเงินนะครับ ไม่เท่าราศีพฤษภนะครับ ที่ยังมีพระหัส กุมลัคนาราศีพฤษภนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่การเงิน ในช่วงหลังผ่านพฤษภา68 ไม่เหมือนราศีมิถุนที่กำลังจะมีพระหัสเข้ามานะครับทำมุมกุมลัคนา แต่ราศีกรกฎค่อนข้างเว้นว่างปล่อยวางในได้ในหลายเรื่อง นะครับ การงานท่านก็ยังคงดำเนินหน้าไปได้ การเงินท่านยังมีกินมีใช้ ความรักของท่านมีคนโสดมีโอกาสได้เจอคนใหม่นะครับ ส่วนคนที่ยังคาราคาซังอยู่ก็ต้องปล่อยไปนะครับ แต่ท่านได้ตัดในความรู้สึกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนใจนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปทนทุกข์ทรมานกับคนรักที่ ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ นอกใจท่านนะครับทรยศต่อความรู้สึกที่ดีแบบนี้ไม่มีละ ท่านปล่อยวางได้หลายอย่างนะครับอารมณ์ก็เหมือนแบบ คุณกำลังถือแล็ปท็อปตัวหนึ่งนะครับไปนั่งเรืออยู่ริมแม่น้ำอยู่ในทะเลสาบที่มีวิวภูเขาสวยงามแบบนั้นเลย นะครับมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าราศีอื่นแต่ท่านก็ยังสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขในปี 2568 แต่ผมขอให้ท่านระวังเรื่องสุขภาพเท่านั้นแหละนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอจบการทำนายราศีกรกฎเพียงเท่านี้แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ